มากินไข่ครอบกันครับ เดี๋ยวมากินกับน้ำพริกผัดหมูสับดมข้าวด้วยนะครับไปกดได้เลยนะ เดี๋ยวลองชิมแบบเปล่าๆก่อนเนาะ มีความแบบนิ่มๆป่ะ เหมือนไข่เค็มไหมอ่ะ อืม อร่อยว่ะ มันคือไข่เค็มที่นิ่มกว่าไหม อร่อย นี่นี่นี่ ใส่น้ำพริกไปด้วยนะ น้ำพริกกินกับอะไรก็อร่อยนะจ๊ะ อืม โอ้ยกินกับข้าวอร่อยมากเลย ต้มข่าไก่กับ ใส่ไปทั้งก้อนนี้แหละทึบ